พร้อมครับพร้อมก่อนจะฟ้องก็มีฮะมีภาพถ่ายมีคลิปมีอะไรต่างๆเรียบร้อย
อืม
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเราเราไม่ได้ไป แย่งผัวเขาอะไรทำนองนี้นะนะครับ
อืมอย่างคดีนี้กังวลแค่ไหนบ้างคะทนาย
ไม่มีอะไรมันเป็นไปตามหลักฐานเอกสารชัดเจนเพราะว่าคุณหนุ่มกะลาเนี่ยแกเป็นคนที่ถ่ายภาพกับ เอฟ ซี ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
แกก็กอดทุกคนเนี่ย นะกอดน้องเขาด้วยกอดทุกคนอะไรเงี้ยนะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะ ถูกเพ่งเล็งว่าจะมาตั้งตัวเป็น เป็นตัวตนเป็นเมียของหนุ่มกะลาหรืออะไรเงี้ยก็เป็นความเข้าใจของเขาได้
อืม อืม
มันอาจจะเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันได้
อืม
นะครับนะ
ทางทางน้องก็ยืนยันว่าไม่ได้มี
ไม่มีเขายืนยันนะ
ความสัมพันธ์อะไร
ไม่มีไม่มียืนยันเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยแสดงออกอะไรที่มันดูแล้วเออหนุ่มกะลานี่ผัวฉันอะไรก็ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วคุณหนุ่มกะลาเนี่ยเขาเป็นศิลปินแล้วก็ผู้หญิงที่คบเขาเขาก็กอดเหมือนกัน
อ่า อืม
เหมือนกันเลยลองดูรูปเยอะแยะไหมเราก็เอามาส่งศาลเต็มไปหมดเลยนะครับเยอะแยะแม้กระทั่งพยานในคดีนี้ที่เราฟ้องเนี่ยก็กอดกับหนุ่มกะลาก็เหมือนกับน้องเขากอดเหมือนกัน
อืม
นะแต่มันไม่ได้การกอดกันไม่ได้หมายถึงว่าเออนี่เออนี่ผัวกูนะไม่ใช่เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกว่าผัวกูเขาเป็นศิลปินอ่าแล้วเวลาให้เอ่อมาลัยให้เงินให้อะไรก็ธรรมดาเออถ้าเขามีเงินเขาให้เยอะเป็นแสนเป็นหมื่นอะไรก็เรื่องปกติคนอื่นก็ให้
อืม อืม
นะเยอะแยะหนุ่มกะลากอดคนเต็มไปหมดเลยลองไปดูดิ
เออ
นะครับ
ครับอย่างคดีก่อนหน้านี้ที่ของทางคู่กรณีเขาฟ้องเรียกเงินสี่ล้านอย่างเงี้ยยังไงบ้างอ่ะ
ครับ ครับ ครับครับ ก็ก็ไม่เป็นไรก็ศาลตัดสินไปเราต้องเคารพเพราะคดีนั้นน้องไม่ได้ไปศาลเพราะว่าอะไรทนายก็บอกว่ามีคนมาด่าเต็มนักข่าวมาทำข่าวด่าเขาจนไม่มีที่จะยืนในสังคมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ไม่ไปแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
อืม
ครับคดีนั้นที่ชนะก็เพราะอะไรเพราะว่าเราเราไม่ได้ไปชี้แจงศาลว่าเราเป็นเมียน้อยหรือเปล่าเราไปแสดงตนหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
นะครับศาลท่านเลยกำหนดให้สี่ล้าน นะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่สูงนะครับเราก็ไม่เห็นด้วยเราก็คัดค้านเรื่องภาพเรื่องอะไรว่าไม่ใช่เราเนี่ย
อืม
ทางนี้คัดค้านแล้วให้ทนายคัดค้านแต่เพียงแต่ไม่ได้ไปศาล
อืม
พอไม่ได้ไปศาลก็เท่ากับว่าเราไม่ได้สืบให้เห็นเป็นอย่างอื่น
อืม
เราก็เลยแพ้ตอนนี้เราอุทธรณ์อยู่ว่าเราไม่ได้เป็นชู้